สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ครูจะสาธิตวิธีการทำดอกมะลิสีชมพูนะคะ แบบนี้สวยๆนะคะ ตามภาพแบบนี้เลย มะลิสีชมพูง่ายๆ เราจะใช้ดินไทยนุ่มนะคะในการปั้น อันดับแรกเลยก็แบ่งแบ่งแบ่งดินนะคะ ออกมาเป็นก้อนเล็กๆนะ หลังจากนั้นเราก็จะงอลวดนะคะ ลวดนี้ไม่ต้องใช้เบอร์หนามากนะคะ ใช้สัก เบอร์ยี่สิบหก หรือว่ายี่สิบแปดอย่างนั้นก็ได้ คลึงปั้นเป็นรูปดอกตูมก่อนนะ อันนี้ดอกตูม เดี๋ยวครูสอนทำดอกตูมก่อน ดอกตูมนะคะ เราจะจับจีบ รอบดอก ลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็พับเข้าไปนะคะ เบาๆ จับจีบรอบดอกแล้วก็พับเข้าไปนะ ประมาณนี้จะได้ดอกตูมนะคะ แบบนี้นะ ส่วนดอกบานนะคะ เราก็จะปั้นเหมือนดอกตูมแต่ไม่ต้องจับจีบ แต่เราจะทาสีก่อนนะ ทาสีชมพูครูใช้เบอร์ สีของวินตันนะคะ เบอร์สามสามศูนย์ สีวินตัน สีชมพูอมม่วงสามสามศูนย์นะ มันก็จะได้สีสวย พิงๆ ใกล้เคียงธรรมชาติหน่อย พอเราลงสีแล้วเราก็มาแบ่ง แบ่งดอกออกเป็นสองส่วน โดยส่วนซ้ายเนี่ยเล็กกว่านะ แล้วก็มาแบ่งส่วนซ้ายที่เล็กกว่าเนี่ยเป็นสองชิ้น เป็นสองกลีบ แล้วก็มาแบ่งส่วนที่ใหญ่กว่าเนี่ยเป็นสามกลีบเท่าๆกัน เราก็จะได้ทั้งหมดห้ากลีบนะคะ เป็นแฉกห้ากลีบแบบนี้ หลังจากนั้น เราก็จะมากด นะ กดแบบนี้ นะคะ กดด้านหลังกลีบนะ เห็นไหมว่าการที่เราลงสีชมพูก่อนเนี่ย มันทำให้กลีบเรามันดูสวยเป็นธรรมชาติมากเลยใช่ไหม เพราะว่าของจริงมันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็มาเจาะรู นะคะ หมุนหมุนเจาะรู หลังจากนั้นเราก็จะปั้นเกสรเล็กๆเขียวๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แตะกาวนิดนึง เกสรครูหายไปไหนคะ <laughs> เกสรหาย เดี๋ยวนะแป๊บนึง ได้แล้ว เนื่องจากมันเล็กมาก อือฮึ เราจะปั้นเกสรเล็กๆจิ๋วๆนะคะ เขียวๆ อย่างนี้ อ่า แปะเกสรเข้าไปนะคะ ได้แล้ว หลังจากนั้นก็จะเติมแต่งนะคะ ด้วยการเติมสี ที่ดอก ที่โคนดอกอย่างนี้ สีชมพู แล้วเราก็จะเติมสีเขียวนะคะ สีเขียว เออ สีเขียวครูใช้เบอร์ห้าเก้าเก้านะ สีเขียววินตันเบอร์ห้าเก้าเก้า อ่า แตะที่โคนดอกแบบนี้ อุ้ยสวยหวานเลยเนาะ น่ารักใช่ไหม โอเค เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมค่ะ อันแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อไปนะคะ คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ